เหมือนเวลาเรากราบพระธาตุเนี่ยบางคนกราบไม่เป็นนะ กราบยังไงกราบพระธาตุ เจดีย์เนี่ยพระธาตุเนี่ย มันไม่มีรูปลักษณ์ของพุทธะเลยกราบยังไง
นึกว่าพระธาตุอยู่ข้างใน
ก็เวลากราบพระธาตุกราบยังไง เจดีย์ใหญ่ๆอะ เจดีย์นครปฐมเนี่ยไปกราบไปกราบยังไง นึกยังไงอะ นึกยังไงนึกกราบอะไรนึกกราบปูน กราบหิน
นึกว่ามีพระพุทธรูปอยู่ข้างในครับ
ถูก ต้องตั้งพระเจ้าไว้ แล้วไปกราบ นึกถึงหลวงปู่อยู่ข้างหน้าด้วยแถมไม่รู้ได้ นึกถึงเทวดารอบๆด้วยยิ่งได้ ใช่ไหมอย่างนั้นแหละ ไม่ใช่กราบ คนเปอร์เซ็นต์มากนะกราบไม่เป็นนะ เจดีย์เนี่ยกราบไม่เป็นนะ บางเจดีย์ไม่มีรูปของ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เลยนะฮะ มันเป็นเจดีย์ล้วนๆเลยนะ เพราะฉะนั้นเวลาทำเจดีย์ไว้เนี่ย มันน่าจะ แกะรูปพระพุทธเจ้าไว้ด้วย รูปพระสงฆ์ด้วย